สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า พบกันคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันคือเก่าอยู่สวนนี่ละ เก็บของไปขายเหมือนเดิมพี่น้องจ้า หน้าที่งานประจำทุกวันของมนิสา เก็บผักในสวนไปขายจ้า ตอนเช้าเก็บผัก ตอนบ่ายคุณยายก็ไปตลาดพี่น้องจ้า เก็บผักในสวนตัวเองไปขาย เก็บซุมื้อพี่น้องจ้า เก็บผักซุมื้อ อยู่แผงมีหยังขาดก็เก็บไปเพิ่มไปเติม อะไรขาดก็เก็บไปเพิ่มไปเติม มื้อนี้สิมี แต่อันถั่วพูหัก ถั่วพูกับหมากถั่วหักเก็บซุมื้อพี่น้องจ้า ถั่ว หมากถั่วปี ถั่วปีมีสีแลสีอันนี้ หมากถั่วปีพี่น้องจ๋า หมากถั่วกับหมากอันถั่วพูนี่สิเก็บซุมื้อพี่น้องจ๋า จะเก็บทุกวัน ถั่วกับถั่วพูเก็บซุมื้อ แต่ผักโหระพานี่ ถ้ามันยังเหลืออยู่ตลาดคุณยายก็บ่ได้เก็บไป อันนี้มะกอกค่ะ มะกอก มะกอกก็เก็บเอาอยู่ต้นมันพี่น้องจ๋า มันยังสุกบ่หลาย มันหล่นมื้อละน้อย เก็บเอาอยู่ต้นมันจ้า อันนี้ใบกะเพราพี่น้องจ้า มื้อนี้ตัดกะเพราด้วย กะเพราหมด คุณยายว่าอยู่ตลาดของคุณยายกะเพราหมด อันนี้เสาวรส อันนี้ก็เก็บเอาในสวนพี่น้องจ๋า เห็นหยังก็เก็บเอาหมด ย่างผ่านไป ย่างผ่านไปก็เก็บเอาหมดซุอย่าง คุณยายจะมีประมาณนี้พี่น้องจ๋า แล้วก็มีหัวข่า มนิสายังไม่ได้ล้างจ้ะพี่น้องจ๋า หัวข่า หัวข่ายังไม่ได้ล้างเลย นี่ผักสวนครัวเก็บเองในสวนพี่น้องจ๋า มีเสาวรส มะกะทุกลูกนะ ถั่วพู ถั่วฝักยาว ถั่วปี มะกอก มะกอกตำบักหุ่ง มะกอกต้มปลาพี่น้องจ๋า โหระพา กะเพรา นี่ค่ะ ของไปตลาด ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะ มนิสาสิคั่วแมงอีกพี่น้องจ๋า ได้แมลง ได้แมลงกิโลหนึ่งมื้อนี้พี่น้องจ๋า แมงซอน แมงตับเต่า เดี๋ยวจะคั่วให้คุณยายไปตลาดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อันนี้คั่วแมงพี่น้องจ๋า แล้วก็มีมะละกอสุกหัวปีพี่น้องจ๋า เก็บในสวนละ เจออะไรเก็บหมดทุกอย่างเลย มะละกอสุกหัวปี เดี๋ยวจะพาไปดูข่าใหญ่ ข่าใหญ่พี่น้องจ๋า มนิสายังไม่ได้ล้างเลย หากะเอายอดมันออก หากะเอาฮากมันออก หากะเอาฮากมันออกแล้ว จะไปคั่วแมงก่อน สิไปคั่วแมงสุกแล้วก็สิมานั่งล้างข่าพี่น้องจ๋า มานั่งล้างหัวข่า หัวข่า หัวข่า หัวข่าใหญ่ หอมหอมพี่น้องจ๋า เพื่อสิเก็บของแล้วนี่ โอ้ย เมื่อยพี่น้องจ๋า บ่ได้มีเวลาเก็บบรรยากาศตอนเก็บของให้พี่น้องเบิ่งดอก เก็บเสร็จ เฮ็ดแบบนี้ซุมื้อพี่น้องจ๋า บางมื้อก็สิเฮ็ด เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง บางมื้อก็บ่เก็บ เพราะว่ามันแดดฮ้อน ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว วันนี้มีข่าใหญ่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปคั่วแมง ยังจะมาล้างขา คุณยายให้เก็บตะไคร้อีกได้นี่พี่น้องจ๋า เวลามันบ่ทัน เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ดอกแค ดอกแคก็ยังบ่ได้เก็บมาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไปเก็บดอกแค เดี๋ยวจะไปคั่วแมลงก่อนนะคะ ผักสวนครัวจากสวนปลอดสารพิษพี่น้องจ๋า อยู่สวนคุณยายบ่ได้ใส่สารพิษนะคะ ปลอดสารทุกอย่างเลย อันนี้ก็เก็บเอาอยู่ตามมันขึ้นตามต้นไม้แล้วก็เก็บลงมาพี่น้องจ๋า มันหล่นแล้วก็เก็บมา กระทกรก เสาวรส มีทุกอย่างค่ะ สวนคุณยาย ผักมื้อนี้บ่ได้เก็บ ผักอยู่ตลาดยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ผักกาด ผักหอมป้อม ผักไอ้นั้น สะระแหน่ยังมีอยู่ เก็บอันที่ขาดพี่น้องจ๋า เก็บอันที่หมด อันใดหมดยังเก็บไปเสริม อันใดหมดค่อยเก็บไปเสริม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งต่อพี่น้องจ๋า ขอตัวคั่วแมงก่อน คั่วแมงก่อน แล้วคั่วสุกแล้วจะให้ดูนะคะ เรียบร้อยพี่น้องจ๋า เตรียมของแล้ว เราก็สิมาแพ็คของใส่ถุงได้บัดนี้พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ อันนี้โหระพา 5 บาท อันนี้โหระพา เตรียมของให้คุณยายไปตลาดซุมื้อพี่น้องจ๋า อันนี้กะเพรา ไม่ได้ซื้อสักอย่าง เก็บเองที่สวน มีมะกอก มีถั่ว มีถั่วปี กำละ 10 บาท เก็บแล้วเราก็มาเตรียมแพ็คถุงไปตลาดพี่น้องจ๋า นี่ปลาใหญ่ ขุดเองล้างเอง ขุดเองล้างเองเลย กิโลละ 50 บาท โอ้ กิจวัตรประจำวันพี่น้องจ้า มาเก็บของให้คุณยายไปตลาด เก็บของเสร็จคุณยายก็ไปตลาด เก็บซุมื้อ อันใดขาดก็เก็บไป ถุงคุณยายก็เอามาแต่ตลาด ถุงผัก ร้านผัก เอา ลืมถั่วพู เรียบร้อย ของไปตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมแบบนี้ให้คุณยายละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็เตรียมใส่รถให้คุณยาย คุณยายไปนั่งตลาดนั่งแผงคุณยาย มะละกอสุกคั่วแมงเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะมาห่อ เดี๋ยวคุณยายจะมาห่อแมลง ซื้อแต่แมลงนี่แหละพี่น้องจ๋า ผักไม่ได้ซื้อ ซื้อแต่แมลง ซื้อแต่แมลงค่ะ แมลงก็ขีดละ 10 บาทพี่น้องจ๋า โลละ 100 กิจวัตรประจำวันมนิสาก็คือแบบนี้ละพี่น้องจ้า ซุมื้อซุมื้อต้องทำแบบนี้ เก็บของให้คุณยายไปขาย แล้วก็เมือรับน้องณลิน เมือรับลูกสาว 4 โมง 5 โมงก็ลงมาทำเวียกคือเก่าพี่น้องจ๋า ลงมาห่อฝรั่ง ลงมาเสหญ้า ลงพาน้องณลินมาถอนหญ้า มาถอนหญ้า มาห่อฝรั่ง มาห่อพุทรา ตอนแลงกับพี่น้องจ๋า ทำงานทุกวัน บ้านเอาไว้นอนอย่างเดียวพี่น้องจ๋า บ่มีฮอดเวลาแว้นไปหาหมู่หาพวก แต่ก็สิพยายามไปหาหมู่พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มนิสาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้สวัสดีค่ะ